นาวีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยเพราะรู้ว่าสิ่งอะไรที่มันผิด วันนี้เตรียมตัวเตรียมใจมาเลยแล้วก็อยากจะขอโทษทุกๆคนจริงๆว่าขอโทษที่สิ่งนี้ไปกระทบกระเทือนจิตใจของหลายๆคนใหม่ขอประกาศว่าใหม่จะยุติการทำ รายการเพื่อนใหม่ไปเลยค่ะมันเป็นบทเรียนของชีวิตและดาวีก็เชื่อว่าดาวีจะพัฒนาแล้วก็เอาไปปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ในอนาคตครับผมดูกันไปยาวๆนะคะเดี๋ยวจะทำให้รักเหมือนเดิมได้ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะใหม่อยากจะ เริ่มต้นตั้งแต่ เริ่มเขาเรียกว่าอะไรเริ่มพูดตั้งแต่ว่าช่องดาวิกา Channel แล้วกันค่ะดาวิกา Channel เนี่ยเป็นช่อง YouTube ของดาวิเองค่ะที่ เพิ่งเริ่มมาทำคอนเทนต์อย่างจริงจังนะคะแล้วก็มีรายการชื่อว่าเพื่อนใหม่ค่ะทำมา3เทปแล้วทุกคนและเทปนี้นะคะเทปที่3เนี่ยก็เป็นเทปที่มีกระแสแล้วก็มีดราม่าเกิดขึ้นเนาะซึ่ง มันมีคำถามในนั้นเนี่ยค่ะใน detail มันมีคำถามเป็น10คำถามแหละแต่คำถามที่ sensitive อะค่ะมี2คำถามด้วยกัน ซึ่งวันนี้ณวันที่ดาวิรู้ว่ามันมีกระแสค่ะ ดาวิก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยเพราะรู้ว่าสิ่งอะไรที่มันผิด มันก็คือผิดค่ะทุกคนเราไม่สามารถทำให้สิ่งผิดกลายเป็นสิ่งถูกได้และมันก็คือบทเรียนในชีวิตของดาวิในการที่เราเขียนคอนเทนต์ขึ้นมาแล้วมัน ไม่โอเคเราก็ต้องออกมายอมรับอะค่ะแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำผิดอยากจะขอโทษค่ะวันนี้เตรียมตัวเตรียมใจมาเลยแล้วก็อยากจะขอโทษทุกๆคนจริงๆว่า ขอโทษที่สิ่งนี้ไปกระทบกระเทือนจิตใจของหลายๆคน ขอโทษที่ เราทำคอนเทนต์นี้ออกมาแล้วเราไม่ได้รอบคอบพอ ค่ะแล้วก็ใหม่ ขอประกาศว่า
อะไรคะ
ใหม่ขอประกาศว่าใหม่จะยุติการทำ รายการเพื่อนใหม่ไปเลยค่ะเพราะว่า ใหม่จะหาคอนเทนต์อย่างอื่นทำแทนแล้วค่ะเพื่อนใหม่ก็คือจะจบไปเลย EP นี้จะเป็น EP สุดท้ายจะไม่เกิดขึ้นอีกค่ะแล้วก็จะเอา สิ่งเหล่านี้ค่ะ ไปเป็นบทเรียนของชีวิตและดาวีก็เชื่อว่าดาวีจะพัฒนาแล้วก็เอาไปปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ในอนาคตครับผมค่ะ
มันเครียดมันกดดันไหมที่ผ่านมากับเรื่องที่มันเกิดขึ้นกระแสต่างๆน้องใหม่
กระแสต่างๆมันกดดันไหมมัน
ถามว่า เข้มแข็งขึ้นเยอะมากค่ะ
อืมอืม
แต่มันก็มีกระทบจิตใจเราบ้างแต่ ใหม่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งมากแล้วก็ไม่ได้เหมือนตอนเด็กๆที่ฟูมฟายแล้วก็เก็บความเครียดไว้คนเดียวอะค่ะ
อืม
คือตอนนี้ใหม่เครียดใหม่ก็จะมีคนรอบข้างมากมายที่คอยแบบ คอยมาอยู่กับใหม่คอยมา อย่าง เพื่อนอย่างเงี้ยรู้แล้วว่าใหม่อ่ะท่องทวิตละ
เออ
ก็จะโทรมาแล้วก็บอกฉันเห็นนะ
อืม
หยุดเดี๋ยวนี้
อืม
อย่าทำแล้วก็อย่างพี่ก้าวเนี่ยปกติไม่เคยมากองถ่ายนะคะแต่มานั่งเฝ้าที่กองถ่ายเพื่อที่
อืม
เออ
จะแบบสมมติดาวิหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วทำอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก้าวก็จะหยิบมือถือใหม่แล้วก็กระชากออกไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เรา social detox
ให้ดึงสติ
ให้หนูอ่ะไม่เสพ
ไว้เออเออ เออ
ไม่ให้เสพเยอะ
อืม
แล้วก็นอกจากวันนี้จะมาขอโทษแล้วค่ะมาอยาก ขอบคุณด้วยค่ะ
อืม
คือท่ามกลางเสียง ด่าเสียงติที่ใช้อารมณ์อะค่ะ ใหม่เห็น แฟนคลับใหม่ ใหม่เห็นคนที่แบบ คนที่รักเราคนที่อยู่ข้างเราคนที่ติ เพื่อก่ออะค่ะคือติใหม่ติได้แต่ต้องติเพื่อก่อเนี่ยใหม่เห็นแล้วใหม่ขอบคุณแบบขอบคุณจากใจจริงๆแล้วใหม่ก็แบบจะไม่ลืมทุกๆคนเลยนะคะคือ การที่เสพโซเชียลการที่ดูคอมเมนต์แรงๆเนี่ยบางทีเราจะมองแต่ด้านลบจนเราลืมว่า มีแฟนคลับเราที่เขาพยายามบอกว่าเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะค่ะซึ่งใหม่อยากจะขอบคุณแล้วใหม่ก็เห็นทุกๆคนจริงๆค่ะ
อืม
ซึ่ง ขอบคุณมากๆเลยไม่รู้จะพูดยังไง
อืมไม่ ไม่ได้คุยกับเพื่อนเพื่อนแก๊งมอบ้างไหมคะพอหลังจากเกิดเรื่อง
คุยค่ะ
เพื่อนเพื่อนว่าไงบ้าง
ใหม่ขอโทษอีกอย่างหนึ่งได้ไหมอะ
อืม
ใหม่ขอโทษแก๊งมอมาของใหม่เลยนะคะใหม่ขอโทษเพื่อนๆใหม่ขอโทษ จริงๆที่ต้องมาเดือดร้อนกับคอนเทนต์นี้ทุกคนน่ารักมากวันนั้นเรามาถ่ายกันแล้วก็ ใหม่ขอโทษเขาที่พาเขามาจุดนี้อะค่ะ
อืม
เรื่องทั้งหมดเนี้ยอยากให้จบที่ดาวิ
อืม
คือถ้าอยากจะติอยากจะว่าอยากจะเตือนอย่างเงี้ยค่ะมาที่ดาวิได้เลย แต่ขออย่าแรงมาก
เออ
แต่มาที่ใหม่ได้เลยติเพื่อก่อติเพราะว่าดาวิควรจะทำคอนเทนต์แบบนี้ในอนาคต example อย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกหนูได้เลยเพราะว่าใหม่อ่ะเป็นนักแสดงแต่เพิ่งมาทำ YouTube ถ้างั้นถ้าจะ เขียนคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ยบางทีใหม่ก็ต้องมันก็ต้องรอ กันไปว่ามันเป็นยังไงแต่ตอนนี้รู้และจำเป็นบทเรียนจริงๆค่ะทุกคนว่า
แก๊งมอมาว่าไงบ้างคะ
ยังไม่ลองเพราะว่าอย่างที่บอกคนรอบข้างดีค่ะมีแค่วันแรกที่นอนไม่หลับ
เออ
กินยานอนหลับแล้วก็นอนไม่หลับ
เออ
ใช่ค่ะมีแค่วันแรกแล้วหลังจากนั้นก็คือ อย่างที่บอกค่ะ ไปใหม่ก็ไปกองถ่ายเลยใหม่เจอเพื่อนเลยนะคะ
อืม
ใหม่เจอพี่ๆทีมงานใหม่เจอทุกคนแล้วแบบ ทุกคนดีมากๆเขาก็
สาวๆแก๊งมอมาว่าไงบ้าง
ใหม่คุยกับเขาใช่ไหมคะใหม่ว่าทุกคนเครียดค่ะแต่ว่าสิ่งที่ เขาโทรมาหาใหม่ แล้วเขาก็บอกว่าใหม่นะ ใหม่น่าจะเซนซิทีฟสุดเพราะว่าใหม่เป็นเจ้าของช่อง
อืม
เพราะว่ากระแสทุกอย่างอะยังไงแล้วมันใหม่ก็ต้องโดนตั้งรับเองแล้วซึ่งใหม่ไม่หนีไปไหนค่ะทุกคนใหม่รับผิดชอบจริงๆเพราะว่าคอนเทนต์
มันออกไปแล้ว
ของเรา
มันเป็นคอนเทนต์ของเราจริงๆนะคะซึ่งก็จะขอโทษจนกว่าจะให้อภัย
เออไม่อย่างพี่กี้เองอย่างเงี้ยคือเขาค่อนข้างจะโดนหนักเลยเพราะว่าเขาก็เป็นคนแบบ
น้องใหม่มี
ใช
พูดเรื่องนั้น่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช
เขามีแบบเครียด
่
มากไหมคะ
หนูว่าถ้าพี่ๆเจอทุกคนอ่ะพี่ๆจะได้คำตอบที่ดีกว่าใหม่แหละแต่ว่า
อืม
ถ้าให้ดาวีตอบให้ดาวีว่าทุกคนอ่ะ ไม่ได้นิ่งนอนใจ
อืม
ทุกคน ทุกคนรู้ว่ามันคืออะไรค่ะทุกคนโตกันหมดแล้วรู้แหละว่ามันคืออะไรแล้วก็อะไรสมควรทำไม่สมควรทำรู้แล้วค่ะตอนนี้เป็นบทเรียนให้เราทุกคนเลย
อย่างคำพูดที่ไม่ดีใช้อารมณ์ในการวิพากษ์วิจารณ์น้องใหม่น้องใหม่อยากจัดการไหมคะหรือว่าจะปล่อยผ่านยังไง
เออหมายจะบอกอะไรบ้าง
คือพอมันเกิดขึ้นใช่ไหมคะพี่ๆมันมีแบบ บอกว่า มันด่าคำหยาบมีอยู่แล้วแน่นอนเนาะด่าอะไรหลายๆอย่างมันมีอยู่แล้วขุดอะไรขึ้นมาเยอะมันมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ่าอ่าอ่า
คือหนูก็นั่งอ่านไปปกติแต่ว่าแฟนคลับใหม่เงี้ยเขาก็จะบอกว่าสนใจเวนี้ไหมอะไรเงี้ยเวที่แบบ อยากจัดการไหมสำหรับคนที่ไม่มีสติแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ทำค่ะ
แต่ว่าเราก็คิดไปบ้างแล้วใช่ไหมคะว่าแบบอาจจะฟ้องหรือว่าจะ
เป็นอะไรที่น่าสนใจค่ะแต่ว่ายังไม่ทำค่ะ
จะยังไม่ได้ทำตอนนี้
แต่ก็มีแคปไว้บ้างแล้ว
อย่าเรียกว่ามีแคปไปบ้างแล้วเรียกว่า
เก็บหลักฐานเก็บข้อมูล
โอ้โห
คือคนส่งมาเยอะ
แสดงว่ามี เตรียมไว้แล้ว
ใช่ค่ะพี่หวา
เออ
แฟนคลับส่งมาให้เยอะมากค่ะแล้วก็มีทั้งทีมงานหลังบ้านเองอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งมาให้ค่ะแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะยังไม่ได้ดำเนินการอะไรทั้งสิ้นค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเขาน้อมรับให้เราปรับปรุงตัวเองเงี้ยมันก็ไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรอกค่ะมันไม่จำเป็น
อืม
แต่อย่างเรื่องเนี้ยครับมันมีตัวละครโผล่ขึ้นมามากมายในชาวเน็ตอะไรเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรว่า
ค่ะจะบอกว่าขอโทษทุกคนที่ส่งผลกระทบมากๆเลยค่ะแล้วก็ต่อไปนี้จะไม่พูดถึงบุคคลที่3เลยค่ะเพราะว่า
อืม
ได้บทเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
คืออย่างใหม่เองอะใหม่บอกเลยว่า ถ้าใครได้ดูคอนเทนต์ของใหม่แล้วอะค่ะ ใหม่เองก็ เรียกอะไรใหม่ก็เสียใจที่มันออกไปในรูปแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้อยากให้มันออกไปรูปแบบนั้นเลยค่ะ แล้วก็ ไม่อยากจะพูดถึงบุคคลที่3เพื่อให้มันไปต่อไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะอยากให้มันแค่หยุดแค่นี้เพราะเรารู้แล้วว่าผลที่ตามมามันคืออะไรค่ะ
อืม
คือไม่ต้องหาว่าเป็นใคร
ไม่
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะคือใหม่อาจจะไม่ อยากพูดถึงบุคคลที่3เลยค่ะ
อืมณวันนี้คืออยากจบเรื่อง
บุคคลอื่น
อยากให้จบกัน
นี้แล้วไม่อยากไปกระทบใครแล้วถูกไหม
จบเรื่องนี้แล้ว
มันก็อยากจบจริงๆค่ะก็แต่ใหม่ก็รอเวลาแหละเพราะทุกอย่างมันต้องใช้เวลาอยู่วงการมานานเราก็รู้ว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลา
ใหม่ซึ่งใหม่ก็เข้าใจจุดนี้ที่
ดา
ต้องรอเวลาเนาะ
วิเข้าใจมากดาวิเข้าใจมากแล้วก็แบบใครที่พานอยู่ตอนนี้คืออะไรเงี้ยดาวิเข้าใจแบบทุกคนมีอารมณ์เข้าใจมากค่ะแล้วก็ อย่างที่บอกค่ะผิดก็คือผิดต้องขอโทษแล้วก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ move on
แล้วก็ปรับปรุงใหม่
แล้วก็เรียนรู้กับมันให้ได้อะค่ะ
อืม
แล้ว คิดหรือยัง เราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง
รู้กับเรื่องนี้บ้าง
โห ใหม่คิดว่าใหม่ อยู่ตรงนี้มานานแล้วใหม่จะเป็นคนที่รอบคอบ ใหม่คิดว่าใหม่จะเป็นคนที่มีสติมากกว่านี้แล้วนะกลายเป็นว่า เราเหมือนเด็กเหมือนกันอะเรามีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะมากเลยอะค่ะเรา การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆอะค่ะหมายถึงว่า ความผิดพลาดอะค่ะทุกคนมันมีแล้วใหม่เชื่อว่าครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายในการผิดพลาดในชีวิตของใหม่มันจะต้องมีอะไรผิดพลาดแต่ว่าเราต้องเลือกที่จะเรียนรู้
อืม
แล้วก็ต้องยอมรับว่าเราทำผิดไม่ใช่ว่า เราไปเปลี่ยนแปลงมันว่าเราไม่ผิดอะไรเงี้ยค่ะเราก็ ต้องยอมรับมันค่ะ
ความคิดเห็น
พร้อมจะแก้ไขค่ะ
ความคิดเห็นที่แบบว่ารู้สึกรักใหม่น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยจากเหตุการณ์เนี้ยหนูแบบ
เดี๋ยวจะทำให้รักเหมือนเดิม
อืม
เดี๋ยวรอเวลาก่อน
อันนี้ให้คำสัญญากับแฟน
เป็นแฟนเลยค่ะคือใหม่รู้ว่าแฟนๆใหม่อะเจออะไรกับใหม่มาเยอะมากจริงๆค่ะใหม่จะขอบคุณที่ยังแบบ ยังรักแล้วก็ยังเอ็นดูใหม่เสมอมาค่ะขอบคุณมากๆแล้วก็ใหม่ก็จะพร้อมปรับปรุงตัวค่ะแล้วก็ถ้าใครที่ผิดหวังแล้วก็ดูกันไปยาวๆนะคะเดี๋ยวจะทำให้รักเหมือนเดิมได้ค่ะ